โอเคนะครับเพิ่งกลับมาจากสนามนะครับเมื่อกี้ไปชมรมมาเนาะนะครับ เอาเจ้าเทาเล็กไปตีมานะครับหลายๆท่านก็อยากจะเห็นคลิปนะฮะก็ แชทมาเนาะนะครับเดี๋ยวผมส่งกลุ่มให้นะครับ ก็คือ เสมอกันเนาะนะครับ นะยกแรกก็เป็นรองพี่เขาห้าหกหนึ่งเลยครับยกแรก ช่วงปลายยกกลับมาเหมือในเหมือกันนะครับ ช่วงปลายยกผมมาต่อคืนสักห้าสี่นี่แหละแป๊บเดียวก็ ก่อนจะหมดเวลาก็เหมือในมือกัน นะครับ นะยกสอง ยกสองเข้ามาพี่เขาก็ต่ออีกประมาณสามหนึ่งสี่หนึ่งนะครับเพราะว่าไก่เขาแม่นมากคมมากนะครับ เท้าเล็กผมก็ ไปต่อคืนช่วงปลายยกอีกนะครับ ต่อคืนช่วงปลายยกประมาณห้าสี่ ห้าสี่ สามสองประมาณนี้นะครับก็หมดยกสองไป ยกสามก็เหมือนกันครับเขาก็ต่อก่อนอีกสองหนึ่งนะฮะต่อไม่เยอะละสองหนึ่ง นะฮะผมก็ <coughs> ผมก็ไปลอง แล้วก็มาต่อช่วงปลายยกก็ ช่วงกลางๆยกนะฮะแล้วก็มา อ่ามือไหนมือกันตอนบทยกสามจบเสมอกันนะครับ อ่ะทีนี้เนี่ยการบ้าน นะทำไม ทำไมของเราตัวนี้เนี่ย ทำไมหนึ่งยังทำไมยังชนะเขาไม่ได้สอง สอง ทำไมคำว่าเขาที่มองเห็นในคลิปเนี่ยทำไมเขาดูเหมือนคมกว่าเรา แต่ทำไมเราดูเหมือนไม่คมเท่าเขาแต่ทำไม ทำไมมันสูสีกันทุกครั้งตอนตอนจบจบจบยกเราก็กลับมาตื้นได้ตื้นได้ตื้นได้ ผมอยากจะอธิบายแบบนี้นะครับว่า นะ ไอ้เทาเล็กผมเนี่ยมันจะเป็นไก่ที่แบบตีแข้งเขาเรียกว่า แข้งลึก ที่ผมคัดมาเนี่ยคือแข้งลึก แข้งลึกแข้งฝังเวลาตีเนี่ยมันจะตีแบบ มันไม่จะตีแบบไม่ไม่แสดงอาการเยอะ นะครับคู่ต่อสู้จะไม่แสดงอาการเยอะ ตีแบบหมกในอ่ะแผลหมกในอ่ะถ้าเป็นไก่ ถ้าเป็นไก่ก็ ถ้าเป็นไก่ก็คือไก่ตีหลังจะมองไม่ออกหรอกว่าเออหน้าดำขนาดนี้จะจะหนีหรือยังอะไรเงี้ยไก่ตีสไตล์นั้นจะเป็นพม่า พม่าของผมไอ้เทาเล็กตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นไก่ที่ตีแบบนั้น ตีเหมือนฝังตีเหมือนดูออกไม่รู้ว่าโดนนะครับแต่ที่คู่ต่อสู้มืดสองข้างเลย นะครับแล้วก็ได้ตาคู่ต่อสู้มาตาหนึ่งเราก็เสียไปตาหนึ่งเหมือนกัน นะครับแล้วเขามืดไปสองตาเลย มองไม่ค่อยอยากเห็นเลยไปดูในคลิปได้นะครับในกลุ่ม นะฮะเทาเล็กของผมเทาเล็ก การบ้านคือ โอเคละไก่พม่าเปรียบง่ายผมเปรียบได้นะผมได้ผมได้ต่อผมผมผมได้ห้าสี่นะตอนเปรียบเนี่ย ผมได้ยาวกว่า ได้ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าน่าจะสักขีดครึ่งได้แล้วก็ผมอายุดีกว่า นะไก่ผมคนสอง อ่า อ่าชั่วโมงบินก็พอกันของเขาน่ากับเป็นไก่หนุ่มจากสิบสองสิบสามเดือน เต็มหนุ่มมั่นนะนะครับ ผมอายุดีกว่า นะ ไก่ผมชอบตีคาง นะไก่ผมชอบตีคางเขาชิงตีคางเราก่อน นะครับอุบัติเหตุระหว่างเขาเรียกว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นระหว่างการตีก็คือ อ่า เราปากหลุด เราขนาดเข้าปากแล้วนะหมดยกแรกเรายกสองเราเข้าปากไปเราก็ปากหลุดปากบนหลุดเขาก็ปากหลุดเหมือนกันปากล่างหลุด นะครับในยกเดียวกัน นะครับ นั่นคืออุบัติเหตุระหว่างทางเขาตึงเขาบอดตาหนึ่งเราก็บอดตาหนึ่งสูสีกันมากครับ เราชอบคางเสือกเราสูงกว่า คือเปรียบได้ดีไงไก่เปรียบกูเปรียบเอาใหญ่กว่าแล้วกันอะไรเงี้ย นะครับผมเราได้ทั้งใหญ่ทั้งสูงกว่าแหละอะทุกอย่างเลยก็คิดว่ามันน่าจะดีแต่ทีนี้ทางตีไม่ได้ นะครับผมเขาอะชอบคางเขาก็ได้ตีคาง ทางตีอยู่ที่เขา ความความใหญ่ความอายุอะไรอยู่ที่เรา นะครับผม นะ ผมก็เลย ประเมินได้ว่าอืมนะครั้งต่อไปเนาะครั้งต่อไปแต่ตอนคงตีไม่ได้แล้วแหละแต่ว่าถ้ามันตีได้ นะครับถ้ามันตีได้ นะหรือว่าเรามีแบบนี้อีกครั้งต่อไปเนี่ยเราจะต้องเปรียบให้มันได้ทางตีด้วย นะครับเราอาจจะเป็นตัวล่างให้เขาเป็นตัว เราอาจจะไปแบบ ไปตีไก่ที่มันแบบขนหัวเยอะๆแล้วขนคอก้อนๆหน่อยหนึ่งพวกนั้นมันจะเป็นไก่เปิดหน้าคาง เราต้องไปตีตรงที่เราถนัด นะครับผมแล้วเขาจะไม่ใหญ่กว่าและเสียคำว่าสูงกว่าคือไม่ใหญ่กว่าสูงกว่าคือคอยาวกว่า ใหญ่เล็กเราจับเอามันจะมีไก่พม่าที่แบบ เคยเห็นไหมครับเหมือนเหมือนเหมือนนกกระยางเนี่ย อ่าสูงสูงย่องย่องแต่มันบางๆ เราเตี้ยเตี้ยตันตันแต่หนาหนา เราเอาอย่างเงี้ย นะครับเราเอาอย่างเงี้ย พอห้อยคางก็ต้องห้อยคางก็ต้อง สนุกห้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับก็คือวันนี้นะครับก็ นะข่าวสาร อ่าแล้วก็เพื่อการเรียนรู้นะครับในการพัฒนาไก่ชนในลำดับต่อไปเนาะนะสำหรับตัวนี้ผมก็คงไม่ได้ตี นะครับไม่ได้ตีอีกแล้วเนาะนะครับผม นะปีที่แล้วก็ประมาณ สามสี่ ไฟได้ตัวนี้นะครับผมแต่ประมาณ หลักพันหลักหมื่นนี่แหละประมาณนี้นะฮะไม่ได้ยิ่งใหญ่นะครับ นะ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้เนาะนะครับเจอกันในคลิปในไลฟ์ต่อไปนะครับส่งข่าว เอฟ ซี ครับสวัสดีครับ